สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับลิเวอร์พูลเอาจริง เตรียมทุ่มล่ามิดฟิลด์อัจฉริยะทีมชาติอังกฤษ อดัม วอร์ตัน มกราคมนี้ ค่าตัวอาจลดฮวบ 40% ลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าหนักในตลาดเดือนมกราคมเพื่อคว้าตัว อดัม วอร์ตัน มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงของคริสตัลพาเลสที่เคยถูกตั้งค่าตัวไว้ถึง 100 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ แต่ล่าสุดมีรายงานว่าราคานี้อาจลดลงเหลือเพียง 60 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นโอกาสทองที่หงแดงไม่ควรมองข้ามนะครับ หลังการเสริมทัพแบบจัดเต็มหลายตำแหน่งในซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตจุดที่ยังไม่ถูกแตะมากนักก็คือแดนกลาง โดยแม้จะมีไรอันกาเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยืนพื้นอยู่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลก็ยังมองหาตัวเลือกเพิ่ม เพื่อให้ทีมมีมิติมากขึ้นและหมุนเวียนได้ในเกมระดับสูง จากรายงานของมาร์คบรัสผ่านเดลี่บรีฟฟิงระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว โดยมีทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจับตามองเช่นกัน แข้งวัย 21 ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับพาเลส และแม้จะยังไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษนับตั้งแต่จบยูโร 2024 แต่เขาก็ถูกยกย่องอย่างสูงจากดีแคลนไบรซ์เพื่อนร่วมทีมชาติว่าเป็นนักเตะระดับท็อปเลยทีเดียว ด้านโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือของพาเลสกล่าวชมวอร์ตันว่าเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์เยี่ยม อ่านเกมขาด และสามารถหาทางออกด้วยจังหวะบอลเพียง 1 หรือ 2 ครั้งเท่านั้น ขณะที่แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษก็ยกให้เขาเป็นคนที่ใจนิ่ง เล่นเกมได้ฉลาด ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้สอดคล้องกับสไตล์ที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างยิ่งนะครับ แม้จะต้องแข่งขันแย่งตำแหน่งกับ 2 ตัวหลักอย่างกาเฟนแบกและแม็กอัลลิสเตอร์ แต่จากที่เห็นในดีลอย่างอีซักและเอกิติเก้ในช่วงซัมเมอร์ จะเห็นว่าอาร์เน่ สล็อตต้องการสร้างทีมที่มีตัวเลือกระดับ A แข่งขันกันภายในทีมมากกว่าแค่มีผู้เล่นตัวหลักตายตัว ว่ากันว่าตัวนักเตะเองก็ต้องการลงเล่นฟุตบอลยุโรป และการย้ายมาหงแดงจะช่วยให้เขาได้โอกาสนั้นทันที แถมยังมีลุ้นการันตีตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษชุดลุยฟุตบอลโลกอีกด้วย ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวมาร์คเกฮีไปแบบสุดเจ็บใจในวัน deadline เพราะพาเลสไม่สามารถหาตัวแทนทันเวลา แต่หากริชาร์ดฮิวส์เดินเกมเร็วในดีลของวอร์ตันตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสจะปิดดีลได้สำเร็จก็มีสูงมากเลยนะครับ และหากหงแดงสามารถปิดดีลวอร์ตันได้ในราคาเพียง 60 ล้านปอนด์ซึ่งต่ำกว่าราคาตั้งต้นของซัมเมอร์ถึง 40% นั่นอาจกลายเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดของตลาดเดือนมกราคม และเป็นอีกก้าวสำคัญของยุคใหม่ที่ลิเวอร์พูลกำลังสร้างขึ้นอย่างมั่นคงนะครับ ลิเวอร์พูลเดินหน้าอนาคต FSG เปิดเจรจาต่อสัญญาเอ็ดเวิร์ดส์พร้อมลุยแผนระยะยาวกับสล็อตและฮิวส์อนาคตของลิเวอร์พูลกำลังถูกวางรากฐานอย่างมั่นคงอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่า FSG กลุ่มเจ้าของทีม เริ่มต้นการเจรจาเพื่อต่อสัญญาระยะยาวกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหัวเรือใหญ่ด้านฟุตบอลของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ดเวิร์ดส์คือบุคคลเบื้องหลังยุคทองของเจอร์เก้นคล็อปและได้กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของลิเวอร์พูลอีกครั้งในปี 2024 หลังจากแยกทางกับสโมสรไปในปี 2022 โดยภารกิจแรกของเขาคือการดึงริชาร์ดฮิวส์เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ และแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากคล็อปล่าสุด TBR Football รายงานแบบ Exclusive ว่าทั้ง 3 คน เอ็ดเวิร์ด ฮิวส์และสล็อตคือกลุ่มแกนหลักที่ FSG เชื่อมั่นว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลระดับโลกณเวลานี้ และต้องการต่อสัญญาระยะยาวเพื่อให้ทั้ง 3 คนอยู่ทำงานร่วมกันต่อไปจนเกินปี 2027 แกรมเบเลียหัวหน้าผู้สื่อข่าวของ TBR Football เผยว่าผมได้รับข้อมูลว่า FSG พอใจอย่างยิ่งกับทิศทางของสโมสรในตอนนี้ พวกเขาเชื่อมั่นในเอ็ดเวิร์ดอย่างเต็มที่ และมองว่าการตัดสินใจแต่งตั้งฮิวส์และต่อเนื่องมาถึงสล็อตนั้น คือกุญแจแห่งความสำเร็จ ฮิวส์เองก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากการวางแผนเสริมทัพที่แม่นยำและตอบโจทย์แผนการเล่นของสล็อตแบบสุดๆ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย หากไม่มีบทบาทของเอ็ดเวิร์ดส์ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการดึงฮิวส์เข้ามาร่วมทีมตั้งแต่แรก นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เอ็ดเวิร์ดส์เคยได้รับข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาล แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธเพื่อเดินหน้ากับภารกิจของ FSG ที่ต้องการยกระดับลิเวอร์พูลในระยะยาวต่อไปนะครับแผนขยายอาณาจักรฟุตบอลภายใต้ FSG โดยมีเอ็ดเวิร์ดส์เป็นผู้นำ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่เอ็ดเวิร์ดส์ตอบรับการกลับมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง คือแผนระยะยาวของ FSG ที่เตรียมสร้างโมเดลหลายสโมสร แบบเดียวกับที่ City Football Group และ Blue Co ของเชลซีกำลังทำอยู่ และหนึ่งในสโมสรที่ถูกจับตาอย่างหนักคือมาลากาทีมจากลาลิกาซึ่งอยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆที่ FSG สนใจเข้าซื้อกิจการ โดยเอ็ดเวิร์ดส์จะเป็นผู้ดูแลภาพรวมของโปรเจกต์นี้ ซึ่งจะไม่กระทบกับงานที่แอนฟิลด์แต่อย่างใด ตรงกันข้าม เขาต้องการเป็นผู้นำในการขยายอาณาจักรลูกหนังภายใต้แนวคิดใหม่ของกลุ่มทุนอเมริกันนี้ การกลับมาของเอ็ดเวิร์ดส์ในครั้งนี้ เปรียบได้กับการปิดจุดต่อของยุคทอง และเปิดฉากใหม่อย่างสง่างาม การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ภายใต้การนำของสล็อตก็เป็นผลลัพธ์แรกที่สะท้อนให้เห็นถึงการวางแผนที่แม่นยำและมีวิสัยทัศน์ของทีมงานชุดนี้ สำหรับแฟนหงส์แล้วการต่อสัญญาทีมเบื้องหลังชุดนี้ ถือเป็นข่าวดีที่ไม่แพ้การคว้านักเตะระดับโลกเลยนะครับ เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าสู่อนาคตอย่างมั่นคง และไม่ใช่แค่ลุ้นแชมป์ฤดูกาลต่อฤดูกาลแต่คือการสร้างจักรวาลลูกหนังแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา อาร์เตต้ายกลิเวอร์พูลคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดหลังคว้า 2 แข้งเปลี่ยนเกม ยอมรับหงส์พร้อมล่าแชมป์แบบไร้เทียมทาน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอน ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังการเสริมทัพระดับซูเปอร์สตาร์อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก และฟลอเรียน เวียตส์ที่หงส์แดงลงทุนคว้าตัวเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับลิเวอร์พูลทำลายสถิติค่าตัวสโมสร 2 ครั้งภายในซัมเมอร์เดียว เริ่มจากการทุ่ม 116 ล้านปอนด์คว้าเวียตส์จากเลเวอร์คูเซนตามด้วยดีลสุดท้ายในวัน deadline ที่คว้าอีซักมาจากนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวสูงถึง 125 ล้านปอนด์ส่งผลให้ยอดใช้จ่ายรวมทะลุ 400 ล้านปอนด์มากกว่าที่อาร์เซนอลใช้ไปถึง 200 ล้านเลยทีเดียว ผลงานในสนามก็ไม่ต่างจากการเสริมทัพเมื่อทีมของอาร์เน่ สล็อตออกสตาร์ทด้วยฟอร์มแรงต่อเนื่อง คว้า 9 คะแนนเต็มจาก 3 นัดแรกในลีก และปิดเบรกทีมชาติด้วยชัยชนะเหนืออาร์เซนอล 1-0 ที่แอนฟิลด์เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงผลกระทบจากการที่อีซักย้ายมาแอนฟิลด์ต่อการแข่งขันแย่งแชมป์อาร์เตต้าไม่ลังเลที่จะตอบว่า พวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนครับ พวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่เด็ดขาดที่สุดในตลาดยุโรป 2 คน นั่นคืออีซักกับเวียตส์และพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากที่ปิดดีลทั้งคู่ได้ ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากจริง ๆ เราต้องหันกลับมามองที่ตัวเอง ว่าเราต้องพัฒนาอะไรบ้าง หากอยากแซงพวกเขาให้ได้ เมื่อถูกถามเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลจะหยุดลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ กุนซือปืนโตตอบอย่างระมัดระวังว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องลิเวอร์พูลนะครับ แต่หมายถึงลีกโดยรวมในตอนนี้ที่มีการแข่งขันสูงมาก และต้องเล่นให้สม่ำเสมอสุดๆ หากต้องการคว้าแชมป์ให้ได้จริง เส้นทางข้างหน้านั้นยาวและหนักสำหรับพวกเราทุกทีมครับ ขณะเดียวกันอาร์เซนอลมีคิวกลับมาเล่นในเกมลีก พบกับ Nottingham Forest ที่ Emirates Stadium ในวันเสาร์นี้ โดยยังไม่มีชื่อของบูคาโยซาก้าที่ยังไม่หายจากอาการเจ็บแฮมสตริงที่เกิดขึ้นจากเกมถล่มลีดส์ 5-0 เมื่อปลายเดือนสิงหาคม เรียกได้ว่าการลุ้นแชมป์ปีนี้จะเข้มข้นยิ่งกว่าที่เคย และลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตก็กำลังกลายเป็นภูเขาลูกใหม่ ที่ทุกทีมต้องหาวิธีปีนให้ถึงยอดให้ได้ครับ หงแดงเล็งปั้นเพชรใหม่ ลิเวอร์พูลจับตาดาวรุ่งเบลเยียม จอที่โมคิโอ แข้งพรสวรรค์สูงที่ถูกยกให้เกิดมาเพื่อพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าวางแผนเสริมทัพในอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรให้ความสนใจคว้าตัวจอที่โมคิโอ มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัยเพียง 17 ปีของอาแจ็กซ์ซึ่งกำลังตกเป็นเป้าหมายของบรรดายักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกหลายทีมด้วยกันนะครับ จากรายงานของทีมทอล์กระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองแข้งพรสวรรค์สูงรายนี้อย่างใกล้ชิด ร่วมกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ส รวมถึง 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ โดยเชื่อกันว่าโมคิโอ คือนักเตะที่เกิดมาเพื่อพรีเมียร์ลีก เพราะสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งคล่องแคล่ว และเต็มไปด้วยพลังงาน แม้จะอายุเพียง 17 ปี แต่โมคิโอเคยรับใช้ทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่มาแล้ว แถมยังลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์ไปแล้วถึง 25 นัด ถือเป็นพัฒนาการที่เกินวัยมากๆ ซึ่งหลายฝ่ายยกให้เขาเป็นว่าที่แข้งระดับโลกคนต่อไปเลยทีเดียว ในเชิงสไตล์เขาถูกเปรียบเทียบกับทั้งดีแคลนไรซ์และเอ็นโกโลกองเต้ เนื่องจากความสามารถในการพาบอลขึ้นหน้าอย่างทรงพลัง บวกกับจังหวะอ่านเกมที่แม่นยำ และการแย่งบอลในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยอดเยี่ยมมากๆ นอกจากนี้การที่ลิเวอร์พูลเคยมีความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับอาแจ็กซ์โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับจอห์นไฮติงกาอดีตมือขวาของอาเน่ สล็อตที่ตอนนี้คุมทีมอาแจ็กซ์อยู่ และยังส่งนักเตะอย่างวิสเซสลาฟ ยารอส กับเจมส์แมคคอนเนลไปเก็บเลเวลที่ฮอลแลนด์ในฤดูกาลนี้ อาจเป็นจุดแข็งที่ทำให้หงแดงได้เปรียบคู่แข่งในศึกชิงตัวโมคิโอก็เป็นได้นะครับ แม้โมคิโออาจยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะกว่าจะเบียดแย่งตำแหน่งจากตัวหลักอย่างกาเฟนแบกหรืออเล็กซิสแม็กอัลลิสเตอร์ได้ แต่การถูกจับตามองตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 18 แถมยังได้รับคำชมแบบล้นหลามขนาดนี้ ก็บ่งบอกศักยภาพในระยะยาวของเขาได้ชัดเจนอยู่แล้ว แน่นอนว่าในโลกของตลาดนักเตะ ความสนใจจากทีมใหญ่อาจเร่งให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจเร็วขึ้นกว่าที่วางแผนไว้ แต่หากโมคิโอยังพัฒนาฝีเท้าได้ตามคาด การคว้าตัวเขาไว้ก่อน ก็อาจกลายเป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุดอีกหนึ่งดีลของยุคใหม่ที่แอนฟิลด์เลยก็ได้นะครับ สล็อตเปิดใจการปล่อยเอเลียตซบวิลล่าคือทางออกดีที่สุดพร้อมระเบิดฟอร์มให้โลกรู้ศักยภาพที่แท้จริง อาเน่ สล็อตออกมาเปิดเผยแบบตรงไปตรงมาว่าการปล่อยฮาวิเอเลียตย้ายไปแอสตันวิลล่าคือการตัดสินใจที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย พร้อมยกย่องทัศนคติของแข้งวัย 22 ปี ที่ไม่เคยมีท่าทีบ่นแม้โอกาสลงสนามจะน้อยก็ตามนะครับ เอเลียตมีความผูกพันกับลิเวอร์พูลในฐานะแฟนบอลตั้งแต่เด็ก แต่ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ส่งสัญญาณชัดเจน ว่าต้องการหาทางเลือกเพื่ออนาคตในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ดีลย้ายทีมมาปรากฏชัดเจนในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ เมื่อแอสตันวิลล่าคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว โดยมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในราคา 35 ล้านปอนด์หากลงเล่นครบ 10 นัด ซึ่งเกือบจะแน่นอนว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นแข้งสิงห์ผงาดแบบถาวรในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลได้แทรกเงื่อนไขซื้อกลับไว้ในสัญญาเรียบร้อย เพื่อเปิดทางให้สามารถดึงเขากลับมาได้ หากทำผลงานโดดเด่นที่วิลล่าพาร์ค ในการแถลงข่าวล่าสุดสล็อตกล่าวถึงเอลเลียตด้วยความเคารพและชื่นชมว่าฮาวิกำลังจะได้ไปอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างแอสตันวิลล่าและผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายครับ เขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร ทั้งที่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมาก แต่เขาก็ยังประพฤติตัวได้อย่างน่ายกย่องเสมอ เขาไม่ได้แค่บอกกับแฟนๆว่าเขารักลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นในการซ้อม การรับมือกับการไม่ได้ลงเล่น และการทุ่มเทเต็มที่ให้กับทีมทุกครั้ง ผมอยากชื่นชมเขาอย่างจริงใจเลยครับ เพราะแม้คนจะพูดถึงแต่โมกับเวอร์จิลหรือแข้งตัวหลักตอนที่เราคว้าแชมป์ลีก แต่คนอย่างฮาวิเองก็มีส่วนสำคัญมากเช่นกัน เขาเป็นคนที่พร้อมเสมอ ไม่ว่าจะได้ลงแค่ 5 หรือ 10 นาที และในทุกๆการซ้อม เขาก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพเต็มร้อย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่สร้างความสำเร็จให้ทีม เพราะแม้แต่คนที่ไม่ได้ลงบ่อยก็มีส่วนสำคัญมาก ถ้าพวกเขามีแนวคิดที่ถูกต้อง ตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาพร้อมแล้วอย่างเต็มที่ ที่จะแสดงคุณภาพที่แท้จริง ให้ทุกคนได้เห็นกับแอสตันวิลล่า เอเลียจะสวมเสื้อหมายเลข 9 ให้กับวิลล่า และมีลุ้นประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ที่จะพบกับเอฟเวอร์ตัน รวมถึงมีโอกาสลงเจอเพื่อนเก่าหลายรายของลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวคัพกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมถัดไปด้วย เส้นทางใหม่ของเจ้าหนูพรสวรรค์คนนี้เพิ่งเริ่มต้น และดูเหมือนว่าเขากำลังจะได้โอกาสที่ตามหามานาน เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคือของจริงในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ สล็อตเบรกแฟนหงส์อย่าเร่ง อีซักยังไม่ฟิตเต็มร้อย ต้องใช้เวลาเรียกความพร้อม ยันเซ็นเพื่ออนาคตระยะยาว อาเน่สล็อตออกมาอัปเดตสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าค่าตัวสถิติของสโมสร พร้อมส่งสารถึงแฟนบอลว่า อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเขาจะลงตัวจริงเต็มเกมในเร็วๆนี้นะครับ อีซักเพิ่งลงซ้อมกับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยเข้าร่วม session ร่วมกับทีม 21 ที่นำโดยทีมงานของสล็อตและมีโอกาสจะมีชื่อในทีมชุดบุกเยือนเบอร์ลี่วันอาทิตย์นี้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่ดาวยิงค่าตัว 125 ล้านปอนด์รายนี้เพิ่งลงเล่นไปเพียง 18 นาทีเท่านั้น นับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมและเป็นการเล่นให้ทีมชาติสวีเดนในช่วงพักเบรกทีมชาติทำให้ความฟิตของเขายังไม่พร้อมลงสนามแบบเต็มเกมในทันที สล็อตเผยว่าเขาประทับใจในแนวทางของโทมัสสันเฮดโค้ชชาวสวีเดน ที่ให้ความสำคัญกับสภาพร่างกายของนักเตะมากกว่าการใช้งานแบบหักโหม ผมต้องขอชื่นชมผู้จัดการทีมชาติสวีเดนอย่างมากเลยครับ สล็อตกล่าว เขาได้หนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก หรืออาจดีที่สุดด้วยซ้ำไปร่วมทีมในช่วงเบรกทีมชาติ และแม้จะมีเกมสำคัญให้ลง แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ใช้เขาเต็ม 90 นาที 2 นัดติด เพราะรู้ว่ามันอาจทำให้อีซักบาดเจ็บ และพลาดลงเล่นอีกหลายสัปดาห์ นั่นเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมไม่ค่อยทำกันนัก มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เขาจะคิดเพื่อประโยชน์ของนักเตะก่อนทีมชาติของตัวเอง และเราจะดูแลอีซักในแบบเดียวกัน ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าเขาจะลงสนาม 90 นาทีทุกเกม เพราะนั่นไม่เกิดขึ้นแน่นอนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขาพลาดการพรีซีซั่นไปทั้งหมด ขาดการซ้อมกับทีมร่วม 3-4 เดือน เราจึงต้องค่อยๆ สร้างความฟิตขึ้นมาใหม่อย่างระมัดระวัง ด้วยโปรแกรมของเราที่แน่นมาก แทบไม่มีเวลาให้ซ้อมเลย มันจะเป็นความท้าทายไม่น้อย แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้เซ็นเขามาแค่เพื่อเดือนนี้หรือเดือนหน้า เราเซ็นเขามา 6 ปีนะครับ แฟนๆ ต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าเห็นผมเปลี่ยนตัวเขาออก หรือส่งลงแค่ไม่กี่นาที มันก็เพื่อประโยชน์ระยะยาวของนักเตะและทีมครับ แม้จะยังไม่ได้พูดคุยกับอีซักมากนัก แต่สล็อตก็เชื่อมั่นในคุณภาพของหัวหอกรายนี้แบบไม่ต้องพิสูจน์อะไรมาก ผมรู้ว่าหลายคนอาจไม่เชื่อ แต่ผมยังไม่ได้พูดกับเขาเยอะเลยครับ สล็อตเผยพร้อมหัวเราะ หลังจากเซ็นสัญญาเราคุยกันทางโทรศัพท์ เพราะเขาต้องไปรายงานตัวกับทีมชาติ ผมเองก็มีนโยบายว่าช่วงเบรกทีมชาติ ผมจะไม่ก้าวก่ายนักเตะมากนัก ปล่อยให้ผู้จัดการทีมชาติดูแลไปเลย ผมแค่ส่งข้อความหาบ้างนิดหน่อย เพราะเขาเป็นแข้งใหม่ เราอยากรู้ว่าเขาโอเคไหม แน่นอนว่าผมต้องใช้เวลาเรียนรู้เขาในฐานะคนคนหนึ่งมากกว่านี้ในอีกไม่กี่วันและสัปดาห์ข้างหน้า แต่เอาจริงๆ เราเซ็นเขาเพราะคุณภาพของเขาในสนาม ซึ่งตรงนั้นผมมั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้ว เราเคยเจอกับเขาหลายครั้ง และผมรู้ดีว่าเขาคือนักเตะระดับคุณภาพครับ แฟนหงส์ต้องอดใจรอสักนิดสำหรับการได้เห็นอีซักโชว์ของเต็มรูปแบบ แต่เมื่อเขาพร้อมเต็มร้อยเมื่อไหร่ เชื่อได้เลยว่าชื่อของเขาจะสะเทือนทุกแนวรับในพรีเมียร์ลีก หงส์ช็อกเคอร์ติส โจนส์เจ็บซ้ำ พลาดดวลเบิร์นลีย์สล็อตเผยอัปเดตความพร้อมล่าสุดลิเวอร์พูลต้องเจอกับข่าวร้ายก่อนเกมเยือนเบิร์นลีย์เมื่อเคอร์ติส โจนส์กองกลางจอมขยัน ถูกตัดชื่อออกจากทีมหลังได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม จากเกมชนะอาร์เซนอล 1-0 ก่อนเบรกทีมชาติ โจนส์วัย 24 ปี มีลุ้นออกสตาร์รายชื่อ 11 ตัวจริงที่สนามเทิร์ฟมัวร์วันอาทิตย์นี้ หลังไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษ แต่กลับต้องพลาดช่วยทีมแบบกระทันหัน อาเน่ สล็อตยืนยัน ระหว่างแถลงข่าวที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center ว่าโจนส์จะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ และเป็นนักเตะเพียงรายเดียวที่ไม่ฟิตเต็มร้อย เราจะได้ซ้อมวันนี้แบบเต็มทีมเป็นครั้งแรก นักเตะที่ไม่ได้ติดทีมชาติก็ได้ซ้อมกับทีม U21 ไปบ้างแล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สล็อตเปิดเผย แต่เคอร์ติส โจนส์แน่นอนว่าได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุด ดังนั้นเขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมพบเบิร์นลี่นะครับ ส่วนที่เหลือกลับมาจากทีมชาติแบบไม่มีปัญหา ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติเสมอไป โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลที่นักเตะแต่ละคนมีพื้นฐานความฟิตแตกต่างกัน แล้วต้องไปเล่น 2 เกมใน 4-5 วัน ซึ่งถือเป็นช่วงเสี่ยงมากๆ ในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน หรือมีนาคม นักเตะจะเริ่มชินกับโปรแกรมลักษณะนี้มากขึ้น
เราดีใจที่ทุกคนกลับมาฟิตสมบูรณ์ และต้องขอชื่นชมผู้จัดการทีมชาติสวีเดน รวมถึงโค้ชทีมชาติคนอื่นๆด้วย เช่นกาเฟนแบ็กที่ได้ลงเล่นแค่เกมเดียวจาก 2 เกมของทีมชาติฮอลแลนด์
สำหรับข่าวดีเพิ่มเติมคือฟริมปงหายเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา และกลับมาซ้อมกับกลุ่มนักเตะซีเนียร์ร่วมกับทีม U21 ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านสเตฟานบายเซติดก็เริ่มกลับมาลงซ้อมกลางแจ้งอีกครั้ง หลังผ่าตัดแฮมสตริงเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยคาดว่าจะเรียกความฟิตผ่านเกมของอะคาเดมี่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ส่วนความกังวลอีกจุดคืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่มีอาการไม่สมบูรณ์ก่อนเดินทางไปเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ก็ยังลงสนามเต็ม 90 นาทีในเกมที่พ่ายเอกวาดอร์ 1-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีด้วยความหลากหลายในแดนกลางและตัวเลือกที่มากขึ้น โดยเฉพาะการมีตัวสลับตำแหน่งในแบ็คขวาทำให้โดมินิกโซบอสไลน่าจะถูกดันมาเล่นร่วมกับไรอันกาเฟนแบกและฟลอเรียนเวียตส์ในแดนกลางสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลเตรียมลุยเกมกับเบอร์ลี่โดยไม่มีเคอร์ติสโจนส์แต่ข่าวดีคือขุมกำลังหลักส่วนใหญ่ฟิตพร้อมเต็มที่ สล็อตยืนยันว่าแผนระยะยาวยังเดินหน้าต่อไม่สะดุด แม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยให้ต้องลุ้นบ้างเป็นระยะนะครับ เอ็ดดี้ฮาวเปิดใจ จุดแตกหักกับอเล็กซานเดอร์อีซักเริ่มขึ้นตอนไหนก่อนย้ายซบหงแดง เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยอมรับตรงๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอเล็กซานเดอร์อีซักกลายเป็นเรื่องยากลำบาก หลังดาวยิงทีมชาติสวีเดนตัดสินใจประท้วงไม่ลงซ้อมเพื่อผลักดันการย้ายทีมสู่ลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมา อีซักวัย 25 ปีไม่ได้ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมที่สิงคโปร์และเกาหลีใต้ แถมหลังจากกลับมาอังกฤษยังถูกแยกซ้อมเดี่ยว ก่อนดีลกับหงแดงจะลุล่วงในวัน deadline ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 125 ล้านปอนด์ซึ่งทำลายสถิติของสโมสร เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับลูกทีมรายนี้ ซึ่งย้ายมาจากเรอัลโซเซียดาดด้วยค่าตัว 63 ล้านปอนด์ในปี 2022 ฮาวตอบแบบไม่อ้อมค้อมว่า ตอนแรกผมกับอเล็กซ์มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผมชอบทำงานร่วมกับเขา และหวังว่าเขาจะรู้สึกแบบเดียวกัน มันเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ต่อกัน เราช่วยกันทำให้อเล็กซ์กลายเป็นนักเตะที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ในบางส่วน และเขาก็ช่วยเราสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าจะให้พูดให้ลึกกว่านั้น จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นตอนที่เขาเริ่มประท้วงไม่ลงซ้อมนั่นแหละครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเราก็เปลี่ยนไปนับจากนั้น หลังจากนั้นการสื่อสารมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ ผมคงไม่ขอลงรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามข่าวร้ายคือวิซ่าที่เพิ่งกลับจากรับใช้ทีมชาติคองโก ได้รับบาดเจ็บหัวเข่า และส่อพลาดเกมสำคัญทั้งพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ และเกมเปิดสนามแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเจอบาร์เซโลนาในคืนวันพฤหัส เขาจะไม่พร้อมลงเล่นเกมนี้แน่นอนครับ ฮาวกล่าว ผมเพิ่งเจอเขาครั้งแรกเมื่อวานนี้ เขายังมีอาการอยู่จากการบาดเจ็บที่ทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมทีมชาติ ตอนนี้เราต้องรอผลการตรวจเพิ่มเติมอีกที ยังตอบไม่ได้ชัดเจนตอนนี้นะครับว่าอาการหนักแค่ไหน อาจต้องส่งตัวไปตรวจและพบผู้เชี่ยวชาญ แม้จะมีแววได้เห็นโวเทอร์มาเดอร์ลงสนามที่เซนต์เจมส์พาร์ค แต่ฮาวย้ำว่าอย่าคาดหวังว่าเขาจะมาแทนที่อีซักแบบตรงๆ เพราะไม่มีใครเหมือนอีซักได้ ผมคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะหาคนมาแทนอเล็กซ์แบบตัวต่อตัว เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีลักษณะเฉพาะตัวจริงๆ ฮาวกล่าว คนที่เราดึงเข้ามาแต่ละคนต่างก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง เราจำเป็นต้องปรับทีมให้เข้ากับพวกเขา และในทางกลับกัน พวกเขาก็ต้องปรับตัวเข้ากับทีมด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากปัญหาของวิซ่าแล้ว ฮาวยังต้องปวดหัวกับอาการบาดเจ็บของเจคอบแรมซี่ ที่เจ็บข้อเท้าจนต้องพักยาวถึงหลังเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม รวมถึงการขาดแอนโทนีกอร์ดอนที่ติดโทษแบนอีกด้วยสำหรับนิวคาสเซิลนี่ถือเป็นช่วงท้าทายสุดขีดของฮาว หลังเพิ่งเสียหัวหอกคนสำคัญไป และต้องจัดการกับปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายก่อนจะเข้าสู่ศึกยุโรปในกลางสัปดาห์นะครับ เคียซ่าไม่ปลื้มหลุดโผ UCL แต่สล็อตชื่นชมทัศนคติยอดเยี่ยม เฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกทีมชาติอิตาลีของลิเวอร์พูลออกอาการไม่แฮปปี้นัก หลังทราบว่าตัวเองถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้ โดยลิเวอร์พูลได้ส่งรายชื่อผู้เล่นชุดใหญ่จำนวน 22 คนสำหรับการลงเล่นในรอบลีกของแชมเปี้ยนส์ลีกและไม่มีชื่อของเคียซ่าขณะที่ดาวรุ่งอย่างริโอ เอ็นกูโมฮาและโจวานี่ เลโอนี่ถูกเลือกแทนหนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ซึ่งส่งผลให้โควต้าของแนวรุกอัดแน่นจนไม่เหลือพื้นที่สำหรับปีกชาวอิตาเลียน อย่างไรก็ตามอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชของหงแดงยืนยันว่าตัวเคียซ่ารับมือกับสถานการณ์นี้ได้อย่างน่าชื่นชม แม้จะรู้สึกผิดหวังก็ตาม แน่นอนครับนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดที่ผู้จัดการทีมต้องทำสล็อตกล่าวกับผู้สื่อข่าว มันไม่ใช่แค่ไม่ได้ลงเล่นนะครับ แต่การต้องตัดใครบางคนออกจากทีมเลย มันยากยิ่งกว่า ผมได้อธิบายเหตุผลของการตัดสินใจนี้ให้กับเขา และก็แน่นอนว่าเขาไม่แฮปปี้กับมัน แต่ผมคิดว่าเขาเข้าใจเหตุผลของผมนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาเห็นด้วยนะ เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าไม่เห็นด้วย แต่เขาตอบกลับในแบบที่คุณอยากได้ยินจากนักเตะ เขาบอกว่าจะพยายามช่วยทีมในรายการบอลถ้วยและพรีเมียร์ลีก และที่สำคัญคือเขาแสดงให้เห็นจริงๆ ว่าพร้อมทุ่มเท เพราะแม้จะไม่มีชื่อแต่เขาก็ซ้อมหนักมากเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไป
สิ่งที่เขาทำสำคัญกว่าสิ่งที่เขาพูดเสียอีกนะครับ ตลอดช่วงปีที่ผ่านมาเคียซ่าเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากในถิ่นแอนฟิลด์ทั้งจากอาการบาดเจ็บและการเบียดแย่งตำแหน่งกับผู้เล่นเกมรุกระดับท็อปของทีม แต่เจ้าตัวก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงสนาม ถึงแม้จะหลุดจากรายการยุโรป แต่เคียซ่ายังมีโอกาสลงโชว์ฝีเท้าในฟุตบอลถ้วยในประเทศ โดยเฉพาะคาราบาวคัพที่จะเปิดฉากในวันที่ 23 กันยายนนี้ พบกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบ 3 และรวมถึง FA คัพในช่วงปีใหม่ ทั้งนี้แม้ลิเวอร์พูลจะเคยได้รับข้อเสนอจากเบสิกทัสเมื่อช่วงต้นเดือน แต่ก็เลือกที่จะปฏิเสธ เพราะยังคงมองว่าแข้งวัย 26 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญ แต่จากการแข่งขันที่สูงในแนวรุกเวลานี้เคียซ่าคงต้องเร่งพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก หากหวังจะกลับมาติดทีมชุดใหญ่ในเกมสำคัญอีกครั้งนะครับ
แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 กันยายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ